สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินในวันพฤหัสที่เก้ามกราคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางที่เพิ่นให้เขาเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยพี่น้องซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้า สำหรับชุดนี้นะพี่น้องก็จะเป็นแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องเนาะจ้าต่อโดยแนวทางของดุ่ยภรัญตกท้ายด้วยแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสองมกราคมเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้านั่นก็คือ ห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าสองตัวล่าง บ่ต้องกลับพี่น้องหาหนึ่งตรงๆเลย เฮากะมาเบิ่งต่อกันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดนอหนูรู้เรื่องเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทาง มาให้แล้วพี่น้องซึ่งก็เป็นชุดเต็มเนาะจ้ะ ชุดเต็มรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดชุดสามตัวที่เพิ่นให้ก็คือหนึ่งหกแปด แปดหกสี่ เก้าหกสี่ แปดหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ เก้าหกหนึ่ง สี่สองศูนย์และ สามเจ็ดศูนย์จ้ะต่อโดยแนวทางสองตัวล่างให้ไปที่สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด และศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดและศูนย์หนึ่งแนวทางสองตัวล่างของแอดนอหนูรู้เรื่องจ้าแค่ไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของดุ่ยภรัญกันต่อได้จากรัฐบาลไทยสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเพิ่นก็ให้มาชุดสองตัวพี่น้องซึ่งก็ได้แก่แปดเจ็ด เก้าเจ็ด สามเจ็ด และสามเก้าจ้ะเบิ่นให้ไปที่หนึ่งหนึ่งพี่น้องเด้อเบิ่นหนึ่งหนึ่งจ้ะชุดสองตัวแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดและสามเก้าจ้ารัฐบาลไทยดุ่ยภรัญเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายพี่น้องนั่นก็คือแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำที่สิบเจ็ดมกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเพิ่นก็ให้เด่นไปที่เจ็ดกับแปดเด้อจ้ะเด่นเจ็ดกับแปดชุดสองโตก็คือเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดหกและแปดเก้าจ้ะสามโตเม็ดเดียวให้ไปที่เก้าเจ็ดเจ็ดจ้าแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ้ะมักไผชอบไผก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถนะพี่น้องเด้อเพราะว่าจะเป็นแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องซึ่งก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวรางตรงๆนะจ๊ะนั่นก็คือหาหนึ่งนะจ๊ะต่อโดยแนวทางของดุ่ยภรัญแล้วก็แอดหนุ่มสุพรรณพี่น้องแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจ้าจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า